สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณบารอคต้าค่ะ ยังคงอยู่ในธีมของ Valentine และเสียงที่ขึ้นจมูกของดิฉันค่ะ ซึ่งก็ดีขึ้นแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าดีแล้วนะคะ วันนี้จะมาแต่งหน้าในธีมกลิ่นอายความวาเลนไทน์อยู่เพราะไม่แน่ใจว่าคลิปเนี้ยมันจะถูกลงในช่วงวาเลนไทน์ไหม แต่ว่าคนขอลุคนี้แบบ เยอะมาก ไม่รู้เขาชอบอะไรกันคือลุคนี้นะคะที่แต่งไป แต่ว่าตอนที่แต่งอะตาก็คิดในใจว่า คืออยากแต่งน้อยๆเฉยๆไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรในหัวว่าแบบมันจะต้องหวือหวา เพราะว่าจริงๆอะต้าอยากลองทา blush on ก็เลยแบบเออเออแต่งน้อยๆดูซิปรากฏว่าคนชอบเฉย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ต้าจะพยายามปรับให้มันมีความเข้มขึ้นอีกหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนั้นสำหรับต้ารู้สึกว่าเป็นแบบนั้นเลยอาจจะอาจจะอ่อนไปหน่อย แต่ว่าลุคเลิกตรงลูกตาก็จะเป็นแบบนั้นเลยค่ะ ซึ่งงานผิวของเราในวันนี้ หนูคุณแม่ได้ของเล่นใหม่ที่แบบ อุ๊ยดังมากคือเลิศคือดี คือใครที่มีปัญหาว่าพี่ primer อะไร ที่จะเบลอรูขุมนรกของหนูได้ และเป็น primer ที่ทำให้ผิวกระจ่างใส ได้จัดให้เพราะวันนี้คือมาแบบเต็มเต็งแล้ว เดี๋ยวให้ดูเลย before after หน้ารูขุมเป็นยังไง เดี๋ยวจะแบบให้ดูชัดๆ นี่คือ Mille Snail Bright Primer นะคะ เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ หนึ่งบวกจ้า มันคืออันเดียวกันนั่นแหละ แต่แค่มันมี สอง ขนาดนะคะ Primer ตัวดังจาก Mille ค่ะ นี่คือ Primer คอลลาเจนนะคะของ Mille นั่นเอง ซึ่งตอนแรกอะต้าซื้อเป็นแบบซองแบบนี้มาลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดี เราก็เลยตามมาด้วยเป็นแบบหลอดแบบนี้นะคะ แต่ถ้าจะเอาจะให้แบบคุ้มเลยนะ ส่วนตัวว่าหล่อนซื้อแบบหลอดไปเลยใช่ว่าแบบหลอดอะมันคุ้มกว่า แบบซองมันก็ง่ายดีเวลาพกไปเที่ยวอะไรเงี้ยไปต่างจังหวัดต่างจังวีจังหวัดอะไรเงี้ยอย่างเช่นสมมติว่าถ้าวันนี้แฟนเราบอกว่าวาเลนไทน์เนี้ยเราไปเขาใหญ่กันไหมครับ พกได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาเป็น primer แบบที่คนเป็นสิวใช้ได้อ่อนโยนต่อผิวนะคะ ใครที่เออแบบเป็นสิวอยู่หรือว่าเป็นสิวผดอย่างเช่นช่วงนี้ที่ฝุ่นมันเยอะๆเราก็จะมีสิวกันแบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมสามารถใช้ได้เลยเพราะว่านางไม่มีทั้งพาราเบน ไม่อุดตันไม่เป็นขุยแล้วก็คุมมันยาวนาน สิบแปด ชั่วโมงบ้านานมาก อ่ะ มาดูที่เนื้อดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วอะทุกคนจะคิดว่า primer มันอาจจะเป็นแบบ clean clean แบบดูเป็นเจลเจลใช่ไหม แต่อันนี้เนี่ยมันจะมีความเป็นแบบเม็ดสีขึ้นมานิดนึง เขาเป็น primer ที่เนื้อ primer มันจะมีความเป็นออกแนวขาวๆครีมครีมนิดนึง แต่ว่า ไม่ได้แบบเป็นอะไรวอกวอกนะ ไม่เกี่ยวเลย เวลาเราทาไปปุ๊บอะมันจะช่วยให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นอ่ะเดี๋ยวต้าเกลี่ยให้ดู จะเป็นแบบนี้ พอทาไปเรื่อยเนื้อมันจะมีความบางเป็นอีก layer หนึ่ง มันเลยทำให้เวลาที่เราทาลงบนผิวอะมันทำให้ผิวเรามีความสว่างขึ้น สุขภาพดูดีขึ้น และใครที่แบบหน้าโทรมๆในช่วงนี้ต้าไม่สบายหลายๆอย่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะทำให้หน้าเราแบบดูฮะงองออะไรเงี้ยดูแบบดูผิวมันไม่ได้สดใสอะแต่อันเนี้ยคือมันเหมือน push up ผิวให้มันดูสว่างขึ้นได้นะ เดี๋ยวต้าจะทาครึ่งนี้ให้ดู แล้วเดี๋ยวเปรียบเทียบอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่มีละกันว่ามันแตกต่างยังไง เพราะว่าเขาเน้นเรื่องการเบลอรูขุมขนด้วยกระจ่างใสด้วย เดี๋ยวรู้เลย before after before ก็คือยังมีรอยสิวแล้วก็ไม่รู้ตรงนี้แดงอะไรวะ งงเหมือนกัน อยู่ดีก็แดงหรือจะเป็นสิวก็ไม่รู้นะคะ ก็ลง primer เลย ตัวนี้เขาจะเป็น primer คอลลาเจนก็คือมีคอลลาเจน ดังนั้นไม่ต้องถามว่า primer คอลลาเจนมีอะไร ก็มีคอลลาเจนไง แล้วก็คอลลาเจนเนี้ยมันก็จะมาจากอันนี้ Snail Bright ก็คือเมือกหอยทากนั่นเอง ซึ่งเป็นเมือกหอยทากที่ come from จากประเทศเกาหลีเมืองชุนนมซึ่งคุณเมือกหอยทากนี้เขาก็จะทำให้ผิวเรานั้นมีความเต่งตึงเด้งดึงดังขึ้นนั่นเองนะคะ เวลาเราทาไปปุ๊บเนี่ยมันก็ช่วยให้ผิวเรามีความฟูขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แน่นอนคอลลาเจนช่วยให้ผิวเปล่งปลั่ง แล้วเขาก็มีจมูกคงจมูกข้าวใส่เข้ามาด้วยนะ เม็ดมะรุมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเลย แต่ว่าส่วนใหญ่พวกส่วนประกอบพวกนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการควบคุมความมัน ขจัดพวกสิ่งตกค้างอะไรเงี้ย ความมันตกค้างผิวความไม่ใสอะไรอย่างงี้นะคะ คือทาไปด้วยมันก็บำรุงไปด้วยไปในตัว แล้วก็แน่นอนใครที่มีริ้วรอยตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยให้มันดีขึ้นนะคะ สังเกตว่าเวลาทาจริงต้าไม่ได้ต้องใช้เทคนิคอะไร ใครจะใช้แปรงก็ได้ บางคนชอบใช้แปรงในการทา primer แต่นี้ต้าใช้นิ้วให้ดูเพราะว่าเผื่อบางคนไม่มีแปรงเนาะ ทาปุ๊บเห็นปะหน้าแม่งแบบสว่างขึ้นมาเลยหนึ่งเฉดถ้วนตรงหน้าผากด้วย ตึ้งหน้าผากนี่ฉันดำมากเพราะว่าชอบนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วแบบว่ามันก็จะเป็นส่วนที่โดนแดดมากที่สุดอ้อลืมบอกว่าเขา made in Korea แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ไม่รู้ใครจำได้ไหมนะต้าเคยพาไปดูโรงงาน Mille เมื่อนานมากมาแล้ว คือ Mille อยู่กับเรามานานมากนะพวกเธออย่าลืมฉันเข้าไปดูแลบอะมึงคือจริงจังมากเป็นแลบที่แบบ oh my god ย่อชินจ้าอะไรเงี้ยว่าใครที่แบบว่าอยากได้คุณภาพเกาหลีอะ Mille ทุกชิ้นเป็นคุณภาพเกาหลีหมดเลย เออแล้วนางได้นี่ด้วยนะ Best Moisturizer in EVEANDBOY จ้ะขายดีอันดับ หนึ่งของ EVEANDBOY อ่ะไม่จ้อจี้นะ ไม่เรื่องเล่นนะ และได้อันดับหนึ่ง Clio Hall of Fame นะคะหนูว่าเป็น Best Primer นะคะหนู เอาเรื่องเอาราว แต่เธอก็ดูเธอก็น่าจะรู้ว่าเอาเรื่องเอาราวจริง ประดุจผิวใสเหมือนบำรุงมาแล้ว ยี่สิบ คืน ฝั่งนี้คือแบบดูแห้วๆเหมือนกัน เนี่ยซึ่งถ้าใครเป็นคนไม่ได้มีรอยสิวอะไรแบบตาใช่ปะคุณจะทาแป้งอะไรเงี้ยตามไม่ได้หรือบางคนจะไม่ทารองพื้นเลยก็ได้ เพราะว่ามันช่วยกลบผิวในหนึ่ง step ได้ดีพอสมควรนะ แล้วก็คนถามว่า primer ช่วยเรื่องอะไร จริงๆ primer เนี่ยช่วยเรื่อง นอกจากจะปูพื้นผิวให้มันพร้อมที่จะไป step ต่อไปแล้วว่าคุณ Mille Snail Bright เนี่ยมันยังช่วยเรื่องของการที่ทำให้เครื่องสำอางเราติดทนด้วยใครที่แต่งหน้าไม่ค่อยติดรู้สึกว่าแต่งไปทั้งวันทำไมมันดูเปลี่ยนๆมันดูหยาๆมันดูลอยๆอะไรอย่างเงี้ยมันดูมันดูไม่เข้าผิวอะลองใช้ primer ดูนะคะ เป็นคำตอบที่ดี มากๆที่ควรจะลองทำดูนะเดี๋ยวดิฉันจะลองเบลอรูขุมตรงจมูกให้ดูไหมว่ามันเบลอไปเบอร์ไหนเพราะว่าเอ้ยเห็นหน้าแก้มอาจจะรู้สึกว่าแบบมันมันดูไม่ชัดเลยแต่จริงๆแค่นี้ก็ชัดจะแย่แล้วเนี่ยว่ามัน ว่ามันเบลออะแต่ดูตรงจมูกดีกว่าที่รูขุมขนมันค่อนข้างจะเบิกบานเดี๋ยวขอขยับกล้องให้ใกล้แบบ เอช ดี อยู่นี้อีกอ่ะเอาดีใกล้กว่านี้ไม่มีอีกละนี่คือฝั่งที่เราทา primer คุณ Mille Snail Bright ไปแล้วสังเกตว่านี่นะคะหน้าแก้มคือเบลอกับฝั่งที่ยังไม่ทาเห็นปะมันจะเห็นว่าเราอ่ะมีรูขุมขนบริเวณนี้แน่นอนทุกคนมีรูขุมขนหน้าแก้มเนาะแค่จะกว้างหรือแคบแค่นั้นเองนะคะแล้วก็มันเบลอไปเลยอะเห็นปะแล้วมันเนียนนี่ขนาดโดนกับไฟก็คือยังเห็นเลยว่ามันมีความเบลอไปส่วนหนึ่งแล้วก็ตรงจมูกอ่ะเดี๋ยวเราจะทาให้ดูแบบสดๆอ่ะนี่ค่ะตรงจมูกนี่ต้ามีรอยแผลที่สิวตอนนั้นคือแบบระเบิดบ้านแตกนะแล้วมันก็จะมีรูขุมขนตรงจมูกใช่ปะ ปุ๊บเราก็ทาเลยจริงๆวิธีการทาเราแนะนำว่า ทาลูบๆอ่ะดีกว่าแบบทุกคนลูบแบบนี้นะมันจะได้เกลี่ยเนียนแล้วไปจัดการเรื่องรูขุมขนได้เต็มที่แล้วรูขุมขนคือแบบเบลอเลยแล้วผิวกระจ่างเลยแล้วเมื่อกี้อิทธิพลของการโดนหน้าแก้มไปนิดหน่อยก็คือแบบเนียนเลยดูดิตรงจมูกใครที่รูขุมขนกว้างๆเป็นสิวหัวดำอ่ะควรนะคะควรไปลองนะคะอ่ะเดี๋ยวลองหน้าแก้มฝั่งนี้กลัวไม่ชัดปุ๊บ จริงๆไม่ต้องบีบปริมาณที่เยอะขนาดนี้ก็ได้นะทาอย่างนี้ปุ๊บแล้วลูดลงลูดตามแนวรูขุมขนนะทุกคนหนึ่งปั๊มอะใช้ได้ทั้งหน้า เนี่ยเห็นปะ ใช้ได้ทั้งหน้าของจริงทาไปเลยตรงใต้ตรงใต้ตาอะไรเงี้ยให้มันไบรท์ขึ้นให้มันแบบนวลขึ้นให้มันระเบิดระเบ้อดูกระจ่างเลยหน้าบลิงขึ้นมาเลยแล้วคือแบบหน้าแก้มคือกลายเป็นว่าเต่งดูฟูดูผิวแบบ glow แบบไม่หลอก glow แบบเป็นเรื่องเป็นราวดูดิ ผิวใสใช่แต่จะบอกว่าส่วนไหนที่เรารู้สึกว่ามันเป็นจุดดำจุดมืดอะอย่างเช่นต้าจะมีร่องแก้มตรงนี้ที่เป็นคนอ้วนใช่ปะก็กลบได้เลยหรือมุมปากที่เราเป็นคนปากคว่ำแล้วมันจะดูแบบเอ้ยมันดูมืดมืดดูตกตกอะไรเงี้ยเราทาตรงนี้เพื่อเน้นให้มันสว่างขึ้นได้เลยนะนอกจากเป็น primer มันก็คือการเป็นการปรับ base ผิวให้มันกระจายแสงด้วยนะคะก็อาจจะเน้นหนักตรงช่วงบริเวณนี้นิดนึงอะไรอย่างนี้นี่ ถ้าเทียบ before after จะเห็นเลยว่าดูหงอหงอดูไม่สดใส แต่พอทา primer ปุ๊บ หน้าสดใสเลยค่ะ คุณหนูนะคะ ไปลองกันดูได้ Mille Snail Bright Primer เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ หนึ่งบวก มีกันแดดในนี้มาให้ด้วยสำหรับใครที่ไม่ได้ชอบทาอะไรเพิ่มเติมแล้วอะไรเงี้ยก็ทาอันนี้ได้แล้วก็ทาแป้งแล้วออกจากบ้านได้ใครที่อยากให้ผิวมันพองอยากได้เรื่องของการที่เตรียมผิวให้เครื่องสำอางติดทนอีกต่างหากแล้วก็อยากได้บำรุงด้วยอันนี้ต้าว่าคนผิวมันใช้ได้คนผิวแห้งก็ใช้ได้เพราะว่ามันไม่ได้เป็น feeling แบบแห้งกรังแล้วก็คนผิวมันใช้ก็ไม่ได้เป็นแบบเยิ้มอะไรเงี้ยไม่เลยนะคะมีสารบำรุงในตัวด้วยทุกคนใช้แบบสบายใจได้เลยอ่ะคนเป็นสิวใช้ได้เป็น primer ที่คนเป็นสิวควรจะใช้ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วสามารถปรับพวกรอยแดงเห็นปะอะไรเงี้ยให้มันสว่างกระจ่างใสขึ้นรอยสิวยิบยิบยิบอะไรเงี้ยความหมองคล้ำอะไรต่างๆช่วยได้นะคะใช้แล้วหน้าใสปิ๊งอ๋ออีกอย่างหนึ่งฉันรู้สึกได้คือรู้สึกว่าผิวมันดูอมชมขึ้นแล้วมันทำให้หน้าเราดูเด็กเว้ย เคล็ดลับความเด็กของดิฉันค่ะ มี สาม ขนาดก็คือมีแบบซองที่ดิฉันบีบจนมันแบนแต่แต่อันนี้แล้วนะคะ กับแบบหลอด ซึ่งแบบหลอดมันจะมี สอง ขนาด มีตัว สิบห้า กรัมกับอันเนี้ยสามสิบ กรัมนะคะ เดี๋ยวราคาจะขึ้นไว้ให้ว่าแต่ละขนาดราคาเท่าไหร่นะจ๊ะ ที่ขายมีเยอะแยะมากมายคือต้องมีขายที่ EVEANDBOY นะคะ แล้วก็มีที่ช็อปของ Mille ซึ่งถ้าใครไปเดินห้างเราก็จะเห็นช็อป Mille เป็นเรื่องเป็นราวร้านของ Mille เลยก็มีนะคะ แล้วก็มีที่ Watsons แล้วก็มีร้านสะดวกซื้อหมายเลขเจ็ดนั่นเองนะคะ ใครหา primer อยู่แนะนำให้ไปลองกันดูได้นะจ๊ะสำหรับ Mille ค่ะ ถัดมาคุณจะลงรองพื้นก็ได้ หรือจะลงคอนซีลเลอร์อย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่วันนี้ต้าขอลงคอนซีลเลอร์ก่อน แล้วก็ขอตบรองพื้นแบบบางมากๆ เพราะว่าไม่อยากทำลายความ glass skin ที่ฉันสาปูไว้จาก Mille Snail Bright Primer ปูไว้แล้วดังนั้นไม่อยากให้มันเสียศูนย์นะคะ ช่วงนี้ต้าไม่ค่อยอินกับผิว matte มากเท่าไหร่พอรู้สึกว่าพอหน้ามัน glow ปุ๊บมันก็ดูลดอายุดีนะคะ รู้สึกว่าอุ๊ยเหมือนกับไปยี่สิบอีกครั้งอืม ส่วนทางที่อายุจริงก็ไกลแล้วนะคะ ไปแต่งส่วนอื่นต่องานผิวพิว งงานเตรียมผิว base เรียบร้อยนะคะ ก็คือเมื่อกี้ต้าลงคอนซีลเลอร์แล้วก็มีแก้สีใต้ตา เพราะว่าตามันเหลอ มันดูโทรมนั่นเองนะคะ แล้วก็มีลง cushion ไปนิดหน่อย เพราะว่าเราก็ต้องการตบให้ทุกอย่างมัน overall มันรวมกันนั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่ได้ลงแบบหนาเลย เพราะว่าผิวสาทำไว้ดีแล้ว จากนั้นเราจะมาลงแป้งฝุ่นค่ะอะ แน่นอนว่า Mille มี primer แล้ว จริงๆเขามีหลาย product มาก แต่วันนี้เราจะพูดถึงอันนี้ด้วยค่ะ ตรุง นี่คือ Mille Brightening Satin Translucent Loose Powder นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นแป้งฝุ่นของ Mille ที่ตลับแบบน่ารักมากเหมาะกับคนคิ้วๆอย่างเราเนี่ยค่ะ จริงๆ ถ้าทุกคนเห็นลายมันดูมันจะสะท้อนเห็นไหม เพราะมันเป็นแบบเหมือนมีลายดอกกุหลาบรอบๆนี้ด้วยนะ คือเป็นแป้งฝุ่นเนื้อซาตินแล้วเธอดูพับน่ารักน่ารักมากเป็นโบอย่างนี้ เป็นแป้งฝุ่นเนื้อซาตินที่ช่วยควบคุมความมันได้ถึง สิบแปด ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ เหมือนกับ primer เมื่อกี้เลย แล้วก็มีสารบำรุงต่างๆที่เยอะมากสำหรับคนที่กลัวแบบ เอ้ยคนเป็นสิวใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนเดิมเหมือน primer เมื่อกี้เลยอ่อนโยนต่อผิวนะแล้วก็ใช้ปุ๊บไม่อุดตันด้วย แล้วเนื้อแป้งเขาจะละเอียดมากระดับแบบไมโครเล็กๆเลยนะหนานุ่มเนียนละเอียดแน่นอน ไม่บาดผิวไม่ได้รู้สึกสากหน้านะคะ แล้วก็พับคือแบบพับนุ่มมากนุ่มนุ่มนุ่มมากนะคะ ตัวแป้งมันจะเป็นสีออกเนื้อๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นเนื้อทึบๆ เพราะว่ามันเป็นแป้ง translucent หมายความว่าอะไรโปร่งแสงเป็นสีเนื้อก็จริงแต่เป็นสีเนื้อที่โปร่งแสงนะคะ จริงๆสามารถใช้กับทุกคนได้ทุกสีผิวเลย จะเอามาเป็นแป้งฝุ่น set up ผิว หรือเอาไว้ touch เฉพาะจุดเบรกใต้ตาแล้วไว้กระจายแสง หรือจะทาทั้งหน้าเป็นแป้งฝุ่น everyday look ก็ได้เหมือนกัน แล้วแนะนำให้ใช้คู่กับพัฟเพราะว่ามันจะทำให้แป้งติดทนอยู่บนหน้าเราได้ดีขึ้นนะคะ โบ ลงไปเลย แล้วก็ค่อยๆแบบตบๆเกลี่ยๆเอาเพราะรู้สึกว่าวิธีเนี้ยมันจะทำให้แป้งอะฝังลงกับผิวได้ดี แล้วก็แล้วก็บางเบาด้วยไม่หนักผิวด้วยใครที่ไม่ชอบใช้แป้งผสมรองพื้น แต่ว่ายังอยากให้มันแบบเอ้ยมีความฟิลเตอร์บางๆ กรองผิวได้อยู่ ตัวแป้ง translucent อันนี้ของ Mille คือแบบช่วยได้เลย ช่วยให้ผิวเราดูนัวๆอะไรเงี้ยค่อยๆเคาะออกมาแล้วก็ทาลงไปนะคะนี่เลย พัฟคือแบบสะใจดีเหมือนกันอะดูดิ ผิวนวล หน้าผ่องไม่ไหว แล้วก็เดี๋ยวต้าจะเอามาเทใส่ฝาแบบนี้เคาะๆอย่างนี้นะคะ เพื่อจะเอามาเบรกใต้ตาเพราะวันนี้ตาที่เราแต่งจริงๆมันมี shimmer นิดๆด้วยนะ มันจะร่วงลงมาข้างล่างได้ ลืมบอกว่าแป้งนางก็ made in Korea นะจ๊ะนี่เอามาเบรกเอาไว้กันพวก glitter มันร่วงนะคะ จริงๆมันจะมี trick อย่างหนึ่งคือการเบรกช่วงสันกรามตรงนี้ ฝรั่งก็จะชอบทำนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเทคนิคที่แบบว่าทำให้ตรงช่วงกรามอะเราดูชัดหน้ามันจะดูเห็นปะหน้ามันจะดูพุ่งขึ้น แต่ว่าแต่ว่าเรื่องเบรกใต้ตาเนี่ยอาจจะซีเรียสหน่อยเพราะว่าบางทีเราทา glitter แล้ว glitter มันร่วงอะมันก็จะไปติดเต็มหน้านะคะดังนั้นเราจะเบรกแบบนี้ไว้ก่อน และเดี๋ยวเราไปแต่งตากันค่ะ เรียบร้อยหนึ่งข้างนะคะ เป็นตัวอย่างให้ทุกท่านดูตามเช่นเคยนะคะ ตัว makeup ที่ตาจริง ๆ มันจะไม่ได้แบบว่าสีสันเยอะแยะมากมายก่ายกอง แต่เน้นการแบบสร้าง shape ใหม่ สังเกตว่าตาคือแบบข้างล่างเพื่อให้ตามันแบบแหวก แต่ถ้าสมมติว่าทุกคนรู้สึกว่าอ๋อการที่มันแหวกมาขนาดนี้หนูว่ามันเกินไปค่ะคุณแม่ หนูก็ติดขนตาเรียงตามขอบตาจริงได้เลย เพียงแต่ว่าตาทำแบบนี้แล้วตาดูกว้างขึ้น ฉีกแบบไปอีกไปอีกอะไรเงี้ยคุณแม่เลยทำแบบนี้เท่านั้นเองนะคะ ไปปรับลดกันเอาเอง ขั้นตอนไม่ได้เวอร์มาก ดูแล้วก็ทำตาม อีอะไรที่แต่งน้อยๆแบบเนี้ยเสียเวลาสุดๆฉันพูดเลยโอ้ยแต่งหน้าแต่งตาเงี้ยไม่เยอะหรอกแป๊บเดียวมึงมามึงมาแต่ง อีแต่งเยอะๆ บางทีแบบไวกว่า รายชื่อเครื่องสำอางเดี๋ยวใส่ไว้ข้างล่าง และจะไม่ลืมมาขั้นแรกเราก็ต้องเคลียร์พื้นสีตาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สีประมาณนี้ตาเรามันจะได้ไม่ดูโอ้ยเป็นสีกระดำกระด่างนะคะแล้วก็ลงที่ตาล่างด้วย จากนั้นใช้สีที่มีความส้มขึ้นมาหน่อยเข้ม เราจะลงช่วงบริเวณตรงนี้นิดหน่อย จากนั้นเรื่องราวของ shimmer ลง shimmer ช่วงบนแต่ช่วงล่างอ่ะไม่ยุ่งเลย เรากำลังอยู่ในขอบข่ายคำว่าดูธรรมดาแล้วไม่เวอร์มาก เราจะใช้ shimmer โซนที่ออกอารมณ์ชมพูแชมเปญนิดนึงนะคะ อันนี้มันจะมีเนื้อหยาบกับเนื้อละเอียดใช่ไหมแนะนำว่าให้ใช้เนื้อละเอียดลงไปก่อน แล้วค่อยตามด้วยเนื้อหยาบ tap ตรงกลาง นี่แหละตรงตอนลง glitter ตรงนี้แหละที่มันจะร่วงลงมาข้างล่างนะคะ ดังนั้นเราเราต้องเบรกแป้งคุณ Mille ไว้ใต้ลูกตาของเรา จากนั้นใช้สีชมพูอันนี้นะคะ cut crease ตรงช่วงรอยพับตาเดี๋ยวเราจะใช้สีนี้ที่มีความน้ำตาลมา cut crease ตรงนี้ให้ลึกขึ้นมาอีกนิดหนึ่งประมาณนี้ ทีนี้มาถึงขอบตาล่างให้ตัวขอบตาเนี่ยมันค่อนข้างชัดแต่ไม่เอาเข้ม เราจะใช้สีน้ำตาล คุณคนนี้แปะอันนี้นิดหน่อย แล้วค่อยๆลากจากหัวตา แล้วก็เบิกเส้นใหม่ไปเลย ข้างล่างยังไม่จบแต่กลับมาที่ข้างบนกันก่อน เราจะใช้สีน้ำตาลอันนี้เขียนอายไลเนอร์ลงไปก่อน ตั้งแปรงตรงๆแบบนี้ดึงเข้า จากนั้นใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาล พอใช้อายไลเนอร์สีเนื้ออะไรก็ได้ ที่เธอรู้สึกว่ามันเป็นสีเนื้อ เป็นการเคลียร์พื้นที่ให้มันสะอาดจริงๆ จากนั้น Dolly Eye ค่อยมาเขียนหลังติดขนตาปลอมค่ะ เอ้ยเมื่อกี้ลืมบอก trick อย่างหนึ่งว่า ตอนที่เราเขียนขอบตาล่างเนี่ย เราเกลี่ยอายแชโดว์สีน้ำตาลเนี่ยขึ้นมาตรงหัวตาแบบนี้ด้วยนะ มันจะทำให้ตาเราดูลึกขึ้น มีมิติขึ้นนั่นเองนะ เห็นปะจากนั้นติดขนตาคือแบบนี้ แบบที่เป็นแบบช่อๆซี่ๆดูบางๆ ถามว่าติดอันเดียวได้ไหม ได้ แต่ไม่ค่อยสาแก่ใจ เราจะติดแบบที่เป็นช่อแบบนี้เสริมเข้าไปอีกอุ๊อุ๊อุ๊ เกือบแทงตาบอดเพื่อให้ตาข้างตรงกลาง มันจะมีความ pop up ขึ้น แล้วก็ขนตาล่างเราจะใช้แบบนี้ ก่อนติดตาก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ามาแล้วนะคะ แบบนี้ แต่เรามันเคยพอใจซะที่ไหน ฉันแบบฉันรู้สึกว่ามันเฮ้ยมันไปได้อีกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีความช่อตรงกลางที่มันโด่ขึ้นมา ซึ่งให้มันโด่อย่างนี้ไปก่อนนะ แล้วค่อยตวัดลงเพราะเดี๋ยวให้มันเพราะเดี๋ยวพอมันแห้งปุ๊บอะมันจะมีความงุ้มลงมาอีกนิดหน่อย ขนตาล่างต้าไม่ได้ปัดเลยนะ เดิมๆเราทิ้งไว้เลย ขนตาล่างเราไม่ยุ่ง เราจะใช้สีน้ำตาลอันเดิมที่เราเขียนนั่นแหละตรงนี้ จุ๊บๆไล่เฉดเข้าไปข้างใต้ แบบนี้ แต้มสีชมพูนุดๆหน่อย เข้าไป เน้นขอบ waterline แล้วเราก็มาทำ dolly eye ซึ่งเราใช้สีแนวชมพูน้ำตาลนุดๆ แล้วก็เกล็งค่ะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็แตะคุณชมพูอ่อนลงมากันนี้นิดหน่อย เอามาเกลี่ยข้างล่าง ให้มันไม่เป็นเส้นที่แบบโดดเดี่ยว แล้วก็ใช้สีชมพูอ่อนค่ะอันนี้อุ้ย ผสมกับสีขาวนิดหน่อย เคลียร์พื้นที่ตรงนี้บอกแล้วว่าวันนี้เราจะไม่เล่น shimmer อะไรใดๆตรงนี้นะคะ แต่เราจะเลือกให้มันมี gap ว่างไปเลยแบบเห็นชัด งานตาเรียบร้อย คิ้วง่ายมากไม่รู้จะสอนอะไรแล้ว สิ่งที่จะบอกคือทำให้สีมันอ่อนลงมาหน่อย ดูว่าเราอยากให้อะไรเด่น เราอยากให้ตาเด่นคิ้วอ่อนลงมาเอาจริงคือมันแบบมันแล้วแต่จริงๆนะเรื่องคิ้วเนี่ยจริงๆส่วนใหญ่ที่ต้าไม่ค่อยได้สอนเขียนคิ้วเพราะต้ารู้สึกว่าทุกคนอ่ะมีแนวทางการอยากมีคิ้วของตนเองอยู่แล้ว จากนั้นก็ตามด้วยอายแชโดว์มันจะเป็น feel แบบหวานนะ แต่ไม่เวอร์ หรือว่ามันเวอร์วะแต่สำหรับฉันนะคือมันไม่เวอร์นะย้อมคิ้วนะคะ undertone อ่อนเช่นกันออกเทาๆหน่อยปุ๊บมันจะทำให้หน้าเราดู soft ลงด้วย แต่งตาเสร็จแล้วอย่าลืมว่าเราเบรกใต้ตาไว้นะคะ ก็ปัดออก แต่งหน้ามาตั้งนานหน้ายังไม่มันเลยนะ
มาถึงการปัดแก้มแน่นอนว่าใช่จ้ะอยู่ดีไมค์ก็เกิดดับศูนย์ไปนะคะโดยที่เราไม่รู้เรื่องเลยมันไม่ขึ้นเตือนดังนั้น การปัดแก้มครั้งนี้ก็จะมีแต่เสียงพากย์ค่ะ ขั้นแรกเราก็จริงๆไม่ได้มีขั้นที่สองหรอกก็มีแค่ขั้นเดียวนะคะ เพราะว่าเราจะใช้สี blush on ที่ออกมีความส้มๆ อมชมพู มีความร้อนเรียงกันไปนะคะ แล้วก็ทาไปอ่าอันนี้ต้าจะเน้นทาช่วงหน้าแก้มนะ เพราะว่ามันจะได้มีความ pop up เด่นดึนดึนดันขึ้นมานะคะ สีมันจะชัดนิดนึง แล้วก็ทาไปเลยแบบนี้นะคะ ใครจะใช้เป็น brush แบบฝุ่นก็ได้นะ ไม่ว่ากัน แล้วก็ตามด้วยสีลิป ถ้าสีเดียวถือว่าผิดผีสุดๆ วันนี้เราจะลงสีอารมณ์ส้มๆ อมชมแบบนี้ลงไปก่อนนะ เป็นสีแรกซึ่งพอใจไหมก็ไม่ ก็เอาอีกก็ยังไม่จบนะคะ เราจะตามมาด้วยสีที่สองออกแนวนูดแบบค่อนข้างจะอ่อนนิดนึงเพราะเป็นการเบลอขอบปากให้มันดูฟุ้งๆนั่นเองรายชื่อทั้งหมดเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะคะ ไปตามกันเอาเองแล้วก็นี่ออกมาได้แบบนี้สวยงามโจโซ จากนั้นไม่จบสีที่สามมันก็ต้องตามมา เราก็จะตามด้วย tint ที่ออกแนว มีความแดงบ่มนิดนึงเพื่อขับผิวให้เราดูสดใสซับซ่านะคะ ทาลงไปเลยจ้าแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ย แล้วก็เทคนิคการเบลอขอบปาก เราก็จะใช้แป้ง Mille แล้วก็เม้มปากแบบนี้นะคะ แล้วก็ตบตบตบแบบนี้ไปเลย ขอบปากเราก็จะเบลอเบลอฟุ้งๆดูนวลๆเห็นปะมันจะดูแบบเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจทาปากนะ แต่ว่าปากเป็นสีนี้ เฮ้ยเรามีเทคนิคเม็ดเยอะนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยจ้ะ
อ่าและนี่ก็เป็น finish look ค่ะ แต่ก่อนอื่นทุกคนจะสงสัยว่า ตอนแรกแม่ปากแดงมาก แล้ว tint แม่ที่แดงๆก่ำๆหายไปไหน ก็ขอสารภาพว่าแอบไปกินข้าวมาแล้วมันก็หลุด แล้วพอหลุดเสร็จปุ๊บก็ส่องกระจกแล้วรู้สึกว่า tint ประมาณนี้ก็กำลังดีนะ สีปากประมาณนี้ก็กำลังดี ก็เลยไม่เติม <laughs> เป็นแบบหลายจิตหลายใจนะคะ ก็ไปลองเลือกดูเองจริงต้าว่าสีลิปอะมันแล้วแต่ทุกคนแหละ แต่แค่ overall ต้าอยากให้มันอยู่ในโทนโทนชมพูแค่นั้นเองนะคะ จะเข้มมากเข้มน้อยทุกคนก็ลองไปปรับลดกันเอาเอง ไปลองแต่งกันดูค่ะ แล้วก็อย่าลืม Mille Snail Bright Primer กับแป้ง Mille Translucent อ่ะอันนี้ลืมไม่ได้เพราะว่าเธอดูนะ แต่งตั้งแต่กี่โมง จริงๆ ฉันแต่งตั้งแต่ตอนฟ้ายังไม่มืดก็คือตอนประมาณสี่โมง ตอนเนี้ยคือสี่ทุ่มหน้ายังไม่มันเลยค่ะ คือคุมมันดีมากแล้วผิว เนียนกริบวันนี้สังเกตว่าหน้าดิฉันกระจ่างใสกว่าปกติ เฮ้ยดู bright ดูเล่นแสง ดูแบบทุกอย่างผิวมัน glow แต่ไม่มันแบบคือดีไปหมด ใครอยากได้ primer ที่ช่วยคุมมันด้วยนะคะ ช่วยผิวกระจ่างใสด้วยแล้วช่วยเครื่องสำอางติดทนด้วย และคนเป็นสิวใช้ได้ด้วย อย่าลืมนี่ครับ คุณ Mille Snail Bright Primer ครับ เบลอรูขุมขนได้ คุมมันได้ แล้วก็เข้าได้กับคนเป็นสิวอันนี้ love เวอร์แล้วก็ได้ใครหาแป้งฝุ่น อยากได้แป้งฝุ่นนวลๆเอ้ยทาแล้วนี่สว่างแล้วควบคุมความมันด้วย Mille นะคะ Translucent Powder อย่าลืมไปใช้กันเนื้อแป้งละเอียดมาก หรือจะเอามา touch up ระหว่างวันก็ยังได้นะคะ แนะนำว่าให้แบ่งใส่ตลับอันเล็กๆเงี้ยแล้วก็เอาไปใช้ระหว่างวันก็ได้เช่นกันนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกับลุคนี้ที่ขอมานะคะ อาจจะเป็นลุคที่แบบทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยมีอะไรเลยดูง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มาลองแต่งง่ายๆบ้างทุกคนจะได้แต่งตามได้ พอแต่งยากเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคนก็จะแบบแม่หนูแต่งตามไม่ได้อะแม่ขอโทษ วันนี้แม่มาลุคที่แม่รู้สึกว่ามันก็น่าจะง่าย ทุกคนน่าจะทำตามได้โดยไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ของหาซื้อง่ายมากนะคะ มินลงมินเล่มินใจอะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งยิ่งให้ดิฉันด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เห็นว่าคุณคนนี้เขายังแต่งหน้าอยู่ เอ้ยเดี๋ยวจะ แม่ไม่แต่งหน้าแล้วเหรออุ้ย แม่แต่งหน้าจนน่าจะช้ำแล้วลูกเอ้ยดูหน่อยนะคะ อยากได้ลุคอะไร request มาได้บอกว่าคุณแม่หนูอยากได้แบบฟาดๆได้ คุณแม่อยากได้แบบน่ากลัวน่ากลัวได้เดี๋ยวล้างหน้าสดเลยน่ากลัวเลย หรือว่าคุณแม่หนูอยากได้แบบน่ารักกุ๊กกิ๊ก แม่ก็จะมีได้ นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าทุกคนชอบกับคลิปนี้นะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ